สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้แม่ค้าจะพามาชมเนาะนี่ค่ะ ก่อนช่างเริ่มงานนะคะ เสียงจะได้ไม่ดังเนาะเราจะได้แบบชมรายละเอียดกันไปแบบ เรียวๆเนาะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu Robocop นะคะ ของลูกค้าจังหวัดเลยอ่า นี่ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ที่เราจะย่นช่วงล้อก็คือขยับช่วงล้อเข้านะคะ จากที่เราเห็นรถมาจากญี่ปุ่นนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะความยาวนะคะ ของคัสซีเนาะจากหลังหัวเก๋งไปจนสุดปลายนะคะ ก็ประมาณหกเมตรหกเมตรกว่าเจ็ดเมตรนะคะ แล้วแต่คันนะคะก็จะยาวไม่เหมือนกันเนาะคันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งเป็นสเปคกระบะดำเท่าไหร่นะครับ
อะไรนะ
ยาวเท่าไหร่นะคะนี้กระบะ
กระบะ
สามเมตรแปดสิบบ่
อันนี้
สี่เมตรบ่
ไม่แน่ใจ
คันนี้จำไม่ได้นะคะพอดีช่างเอาตัวรายละเอียดไปขึ้นกระบะรอแล้วนะคะอ่าอันนี้ช่างก็จะ
มีกระดาษกระบะนู้นมันอ่าน
อ่าย่นช่วงล้อนะคะ อ่าตามนะคะบินกระดาษเนาะที่แม่ค้าเขียนไว้ให้ช่างนะคะ ช่างเขาก็จะรู้รายละเอียดของเขาเลยนะคะ นี่เลยนะคะ แผ่นซับอ่าที่เราจะซับตัวคัสซี ให้นะคะ นี่เลย ช่างก็จะตัดไว้นะคะ เดี๋ยวมาผ่าครึ่งอีกรอบ แผ่นซับตัวนี้หกมิลนะคะ นี่ดูความหนาได้เลยนะคะ เพื่อที่จะมาซับตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ซับแล้วก็ตีหมุดอ่าเหมือนที่เราเห็นหลายๆคันนะคะ ที่แม่ค้าพาชมเนาะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ คันที่ย่นเสร็จแล้วว่าเป็นในลักษณะไหนนะคะ นี่ดูตัวหมุดนะคะที่ช่าง ตียึดขึ้นใหม่นะคะทำไมคันนี้ถึงต้องได้ตียึดขึ้นใหม่เพราะว่าลูกค้านะคะอยากได้ อ่าซับคัสซีนะคะอีกหนึ่งชั้นนี่ค่ะ เพราะว่าคันนี้มาอ่าจะมีแค่แบบ ตัวนี้เลยตัวคัสซีเลย แต่ลูกค้าอยากให้ซับให้นะคะ ช่างก็เลยต้องรื้อนะคะ พวกอ่านี่เลยอกไก่นะคะ เนี่ยออกเนาะพวก
มันไม่ตรง
อันนี้ก็คือย้ายเฟรมใหม่นะคะ นี่ก็เลยต้องเจาะอ่าไม่ใช่เจาะนะคะ ต้องตีตัวริเบตนะคะ หรือว่าหมุดใหม่นั่นเองเนาะนี่เลย จัดให้ตามคำขอนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมคันที่ ช่างนะคะย่นเสร็จแล้วว่าเป็นในลักษณะไหนนะคะ อันนี้เลยค่ะ อย่างคันนี้นะคะ นี่ค่ะ แผ่นซับนะคะ ตัวในคัสซีนี่เลย เห็นไหมคะ ช่างเขาจะตีหมุดนะคะ เพื่อยึดแผ่นซับไว้นะคะ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นหกมิลเวลาช่างนะคะย่นช่วงล้อหรือว่าขยับช่วงล้อเข้ามานั่นเองนะคะ นี่เลย เหมือนคันนี้เนาะแล้วก็จะตัดนะคะ จะตัดสั้นนี่ค่ะ จะตัดปลายไว้นะคะ ตัวนี้ ที่เห็นว่าแบบเอ๊ะทำไมใช้แก๊สตัดขี้เหร่จังเลยนะคะ เพราะว่าอ่าอันนี้ช่างย่นนะคะ จะตัดเผื่ออ่าตัดเผื่อเวลาช่างที่วางกระบะเขาจะ อ่า ตัดก็คือช่วงนี้เนาะก็คือจะเผื่อไว้อยู่แล้วนะคะ จะเผื่อไว้อ่าให้ช่างเขาหาแบบ อ่าเขาเรียกอะไรล่ะคะหา หาจุดเนาะวางอ่าให้ได้ตามสเปคของเขาเนาะแล้วช่างเขาก็จะตัดของเขาออกอีกรอบนึงนะคะสำหรับช่างกระบะนะคะอ่านี่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะเปิดให้ดูนี่ช่างก็จะตีหมุดนี่ค่ะยึดประมาณนี้เลยก็จะยึดแบบของเดิมนะคะจากญี่ปุ่นเน้นสเปคเดิมนะคะให้ใกล้เคียงอ่าสเปคเดิมจากญี่ปุ่นให้ได้มากที่สุดนะคะนี่เลยเดี๋ยวอ่านี่ค่ะแม่ค้าจะพาไปชมนะคะช่างทำกระบะเนาะว่าขั้นตอนขึ้นกระบะแล้วอ่าเป็นยังไงนะคะก็ดูงานของอู่เราได้เลยว่ามาตรฐานขนาดไหนนะคะเราจะเน้นงานให้ทุกจุดเลยนะคะอย่างตัวแผ่นซับเนาะที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะช่างเขานะคะจะทาสีตัวแผ่นซับอ่าด้านในคัสซีก่อนนะคะแล้วค่อยอ่ามามาใส่เนาะแล้วก็ตีหมุดนะคะยึดนะคะเราจะไม่ใช่แบบตัดเหล็กแล้วคือมาใส่เลยนะคะหรือว่าเชื่อมเลยเนาะหรือว่าตีริเบตเลยนะคะจะ ทาสีก่อนนะคะพ่นสีบางครั้งช่างก็จะใช้ตัวแปรงนะคะทาไว้ก่อนทาเนื้อเหล็กนะคะ ทาไว้ให้แห้งนะคะแล้วก็ เพื่อที่จะมาใส่ อ่านี่ค่ะขั้นตอนของการขึ้นกระบะนะคะคันนี้ก็เป็นรถจาก เอฟ ซี นะคะจากเลยเหมือนกันเนาะตัวนี้ก็จะเป็นสเปคที่ลงตัวนะคะแล้วก็มาตรฐานอ่าแล้วนะคะของอู่เราเนาะนี่ค่ะให้ชมงานกันแบบก่อนที่เราจะไปทำสีนะคะว่างานดิบๆเลยนะคะ อ่าในขนาดที่แบบยังไม่ได้ทำสียังไม่ได้แต่งหน้าทาแป้งเนาะอ่างานเชื่อมหรือว่างานทำกระบะของอู่เรานะคะมาตรฐานแค่ไหนนะคะก็พา เอฟ ซี มาชมกันเลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะช่างก็จะเชื่อมเต็มเชื่อมเต็มให้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเชื่อม ซี โอ ทู เสาของเรานะคะนี่ค่ะจะโผล่นะคะส่วนตัวจงอางจะหลบอยู่ในเนาะอ่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะตัวเสาซับให้นะคะสามชั้นเลยนี่ดูได้นะคะ ซับให้สามชั้นเลย ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเสาจะเอียงหรือว่าเสาจะบิดตัวนะคะ อ่าข้อดีนะคะของเสาตัวโผล่แบบนี้เนาะอ่าจากสเปคแต่ก่อนนะคะก็จะเป็นแบบ อ่าจงอางนะคะ จะเสมอกันกับตัวเสาเนาะช่างก็จะได้เชื่อมอ่าตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็ พอไปถึงงานสีนะคะช่างก็จะโป๊นะคะแต่ตัวนี้ก็คือไม่ต้องโป๊เนาะมันก็จะ อ่าไม่ให้สีโป๊แตกนะคะมันก็ ก็เลยแบบจะแบบนี้จะ อ่าดูดีเนาะแล้วก็จะแข็งแรงกว่านะคะส่วนตัวล็อกตัวนี้ค่ะตัวล็อก นี่ค่ะฝาข้างเนาะลูกค้าจะเห็นว่าจากสเปคเดิมแต่ก่อนก็คือจะอยู่ตรงตรงมุมตรงนี้เนาะอ่าแล้วทีเนี้ยเราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่ามันก็จะช่วยแบบทั้ง ยึดนะคะได้ดีเนาะเพราะว่าอยู่ที่เสาแล้วก็ข้างในเนี่ยนะคะช่างจะใส่บูทนะคะบูทอ่าน้ำจะไม่เข้านะคะลูกค้าน้ำพวกเศษดินหรือว่าทรายพวกหรือว่าหินเล็กๆอะไรอย่างนี้นะคะจะไม่สามารถเข้าไปได้นะคะแต่ถ้าเป็นอย่างตรงนี้อ่าพวกเศษดินเนาะเพราะว่ารถเราก็คือใช้งานเกี่ยวกับพวกดินอยู่แล้วเนาะขนดินนะคะเป็นหลักเนาะมันจะเข้านะคะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้อ่านี่ค่ะพูดถึงว่าเราพัฒนาฝีมือแล้วก็คุณภาพของเราไปแบบ อ่าเยอะเลยนะคะอันนี้เรากล้าพูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าเราเน้นงานให้แบบสวยงามนะคะแบบลูกค้าใช้งานจนลืมอ่าส่วนนี้ค่ะกระดูกเนาะตัวนี้จะเป็นลอนสามมิตรนะคะติดกระดูกอ่าเพิ่มความแข็งแรงยึดให้อ่าสำหรับตัว อ่าฝาข้างให้อีกนะคะนี่เลยแล้วก็นี่ค่ะช่างจะเชื่อมเต็มนะคะส่วนตัวบานพับตัวนี้จะเป็นบานพับใหญ่นะคะลูกค้านี่ค่ะจะเห็นไหมคะรอยเชื่อมข้างในด้วยนะคะเวลาช่างเปิดอ่าฝาข้างเนาะอ่าหรือลูกค้าเปิดฝาข้างจะเห็นว่ามีรอยเชื่อมด้านในเพราะว่ากันนะคะไม่ให้ตัวบานพับตัวเนี้ยจะแตกง่ายอ่าหรือว่าหลุดง่ายเนาะแล้วก็แบบนี้ก็คือจะไม่ได้โป๊สีนะคะก็จะโชว์รอนเลยจะโชว์เลยนะคะนี่ดูงานได้เลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญมากเลยนี่ค่ะสำหรับตัวกระบอกโชคนะคะปากนกแก้วเนาะมันจะช่วยนะคะให้ตัวนกแก้วอ่านี่ค่ะตัวปากนกแก้วตรงนี้อ่าได้เล่นตัว เล่นตัวได้ง่ายนะคะเผื่อมีแบบเวลารถแมคโครเนาะตักดินนะคะจะมีพวกเศษไม้นะคะหรือว่าพวกดินเหนียวๆขังอยู่ช่วงท้ายเนาะอ่าเวลานั้นคือ ฝาท้ายตีอ่าแต่ว่าพวก ดินเหนียวหรือว่าเศษไม้ที่แบบยังขังอยู่ไม่สามารถแบบหลุดออกได้เนาะอ่ามันก็จะทำให้อ่าเขาเรียกว่าปากนกแก้วนะคะจะไม่ระเบิดเนาะอ่าอย่างช่วงตัวนี้นะคะ นี่ค่ะมันจะชอบขาดหรือว่าหลุดก่อนเนาะนี่ช่วงรอยต่อนะคะหรือว่าตรงนี้มันจะทำให้หลุดนะคะแต่อันนี้คือไม่หลุดแน่นอนค่ะลูกค้าเพราะว่าเรามีตัวกระบอกโชคตัวนี้มันจะสามารถเล่นตัวเล่นตัวได้เนาะจะช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะนี่ดูงานได้นะคะเชื่อมเต็มเนาะดูได้เลยนะคะแล้วก็นี่ ดูได้นะคะส่วนปีกตรงนี้ คันนี้ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้แม่ค้ามารีวิวให้ได้ชมก่อนเนาะช่างก็จะใส่ปีกตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อช่วยยึดตัวฐานตัวนี้ไว้นะคะอ่านี่ค่ะอย่างบางคันนะคะอย่างเป็นแถวลูกค้าภาคกลางเนาะเขาก็จะชอบแบบสั่งเป็นฟันปลานะคะก็จะเป็นหยัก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 นะคะฟันปลาเนาะอ่าแล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะส่วนแบนตัดรองคัสซีตัวนี้อ่าเราใช้ตัวหนานะคะสิบห้ามิลเห็นไหมคะจะมีสีดำเปื้อนอ่าทำไมถึงมีสีดำเราใช้เหล็กอ่าคุณภาพเกรด B เกรด C เหล็กอ่าที่มีตำหนิไหมไม่ใช่นะคะอันนี้คือเหล็กของเรานะคะทุกเส้นทุกแผ่นนะคะแม่ค้ารีวิวให้ชมแบบทุกคลิปเลยจะแจ้งเลยนะคะว่าเหล็กของเรามีมอกนะคะทุกเส้นเหล็กเต็มอ่าทุกเส้นทุกแผ่นเลยนะคะอันนี้ช่างจะทาสีนะคะทาก่อนอ่าด้านในนี้ก็ทาตรงนี้ก็ทานะคะทาเนื้อเหล็กตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้สนิมนะคะมันขึ้นง่ายเนาะอ่าเวลาไปทำสีนะคะช่างสีจะไม่ได้รื้อออกนะเพื่อมาพ่นสีให้นะคะลูกค้าแต่อันนี้เรา ทาสีหรือว่าพ่นไปตั้งแต่ช่างทำกระบะนี่เลยค่ะ ใส่ใจรายละเอียดทุกจุดอ่านี่เลยนะคะ ให้ชมเลยงานของอู่เราเนาะ อ่านี่ค่ะเห็นไหมคะจะมีรอยหมุดที่ช่างตียึดไว้นะคะ กันนี่ค่ะ เต้าแหนบนะคะ แตกหรือว่าร้าวอ่าช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่ดูงานได้เลย แม่ค้าการันตีให้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัว แต่อย่างลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ไปใช้งานแล้วเนาะอ่าถามว่าเราต้องเช็คไหมเราต้องเช็คนะคะเนี่ยค่ะ อัดสแลกนะคะ ลูกค้าเวลารถหนักเนาะเพราะว่าเราอัดให้ไปแน่นแล้ว แต่ลูกค้าไปใช้งานอ่าใช้งานจริงเนาะอ่าตัว อ่านี่นะคะ ตัวสแลกจะเริ่มคลายตัวเนาะอ่าเราก็สามารถอัดนะคะ อัดให้แน่นเนาะอย่างลูกค้าบางเจ้าก็คือไปใช้แบบไม่ไม่ได้อัดเลยนะคะอันนี้คือไม่ถูกต้องนะคะ ลูกค้าต้องอัดสแลกด้วยนะคะ ให้มันแน่นเนาะอ่าให้มันช่วยยึดได้ดีนะคะ อ่านี่ค่ะ แล้วก็หูช้างคู่เนี่ยค่ะ ลูกค้าจะเห็นว่าตรงนี้หลาย ๆ คันนะคะ เราอาจจะ
ใส่ดินเข้าไปแล้ว
เราอาจจะอ่าเห็นว่าแต้มไว้เนาะอ่าเพราะช่างเชื่อมข้างในนะคะนี่ข้างในจะเชื่อมเต็มเนาะจะเชื่อมนะคะ แต่อันนี้คือช่างก็เชื่อมเต็มให้เลยข้างนอก แล้วก็นี่ค่ะ พวกสแลกนี่ แหนบเราต้องอัดนะคะ คือเราเราต้องเช็คอ่าเราต้องเช็ครถนะคะ ลูกค้าเราต้องอัดเนาะ อ่านี่ค่ะ ดูงานได้เลย อย่างลูกค้านะคะอ่าหลาย ๆ ท่านเนาะจะเห็นแบบมีกันท้ายระเบิดอ่าหรือว่าจะมีกันดั้มหงายอะไรเงี้ยลูกค้าสามารถสั่งได้เนาะแล้วแต่การใช้งานของลูกค้านะคะ เพราะว่าแต่ละเจ้าแต่ละที่นะคะ ก็จะเน้นงานใช้งานไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่นะคะ อย่างบางท่านก็คือเน้นขนหินมากกว่านะคะ ไม่ได้เน้นที่งานดินอ่าก็สามารถสั่งสเปคตามที่ลูกค้าใช้งานได้เลย ส่วนตัวนี้แบนตัดตัวนี้ทำไมต้องใส่นะคะ ของเราต้องใส่เพราะว่านะคะ มันจะช่วยยึดเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ได้ดีนะคะ ไม่ให้แตกอ่าไม่ให้แตกง่ายนะคะ หรือจะเป็นแบนตัดตัวเดียวกันกับที่เราใช้รองคัสซีนี่ค่ะ ตัวนี้เลยแล้วก็เป็นตัวเดียวกันนี่ค่ะ ที่ดามนะคะ ฝาท้ายดูได้เลยค่ะ ว่าหนาขนาดไหนนะคะ สิบห้ามิลนะคะ ลูกค้านี่เลย ของเราตัวนี้อ่า อ่าตัวนี้ก็จะเป็นรางน้ำนะคะ หน้าสี่อ่านี่ค่ะ จะใหญ่เต็มพอดีนี่ นี่ค่ะ เราจะไม่ใช้หน้าสามเนาะอ่ามันมันดูเล็กเกินไปนะคะ ของเราจะเป็นหน้าสี่เนาะอ่านี่ค่ะ ดูได้เลยนะคะ สเปคของอู่เรามาตรฐานนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันแบบ อ่าดูงานได้เลย ตัวพี่ ช่างก็จะใส่อีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อเนี่ยค่ะยึดนะคะอ่าล็อกท้ายให้อีกตัวหนึ่งเนาะนี่ดูงานได้เลยนะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนาะร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมคันที่เสร็จที่พร้อมทำสีอ่าให้ เอฟ ซี ได้ชมกันแบบ อ่าสเปคแบบเต็มๆไปเลยนะคะนี่ค่ะ ตัวพื้นนี่ พื้นกระบะนะคะของเราใช้สี่มิลอ่าเหล็กเต็มนะคะเหล็กมีมอกอ่าแตกต่างกับเหล็กทั่วไปยังไงนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเหล็กเนื้อเกรดเหล็กนะคะ จะเป็นเหล็กที่ดีมีคุณภาพนะคะ ลูกค้าเราใช้งานนะคะ แบบยาวจนลืมเลยนะคะ เพราะว่าอ่าตัวนี้มันก็จะช่วยได้นะคะ ลูกค้าแบบไม่ไม่ทำให้เนื้อเหล็กนะคะผุง่ายหรือแบบอ่า ยังไงล่ะคะสนิมมาง่ายเนาะอ่าเพราะว่างานงานดินของเรานะคะ ก็จะมีทั้งดินเหนียวดินโคลนมันก็สารพัดทุกอย่างนะคะอ่าเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมคันที่เสร็จแล้ว อ่านี่ค่ะคันที่เสร็จแล้วนะคะ นี่ดูได้ค่ะ ตัว พี นี่ แน่นหนานะคะ จัดให้สเปคตามลูกค้าสั่งเลยนี่ค่ะ ลูกค้าอยากได้สเปคไหนนะคะ แบบไหนสั่งจองได้เลย ยินดีจัดให้นะคะ ตามลูกค้าต้องการนะคะคันนี้ก็จะเป็นรถเครนติดเครนนะคะ นี่ค่ะ กระบะคันนี้เนาะอ่าใช้งานมาเก้าปีนะคะ ลูกค้านี่ อันนี้ก็จะเป็นรถอ่าญาติของแฟนแม่ค้าเองนะคะ นี่ อันนี้จ้างคนขับตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะเก้าปีดูลักษณะของตัวกระบะนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเหล็กของเราเนาะ อ่าแม่ค้าถึงการันตีให้เลยว่าเป็นเหล็กเต็มทุกเส้นทุกแผ่นแล้วก็มีมอกนะคะ นี่อันนี้ขนาดจ้างคนขับนะคะเก้าปีอายุของการใช้งานนะคะ นี่มาถอดกระบะลงนะคะ เพื่อทำกระบะใหม่อ่านี่ค่ะ ถ้าลูกค้าขับเองดูแลเองทุกอย่างนะคะ แม่ค้ารับประกันให้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นสิบปีอ่าถามว่าผุไหมมันก็ผุนะคะ ตามการใช้งานตามกาลเวลาก็จะไม่ขนาดนี้นะคะ เพราะอันนี้คืออ่าจ้างคนขับตลอดเลยนะคะนี่ค่ะสเปคแบบแต่ก่อนเนาะนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะที่แม่ค้าบอกนะคะ ล็อกฝาข้างนี่ค่ะ นี่แล้วก็แต่ก่อนเนาะเราไม่มี ซี โอ ทู นะคะ ก็จะเป็นลวดเชื่อมไฟฟ้านี่เลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวบานพับมันก็จะชอบแตกหลุดออกง่ายนะคะ นี่ถามว่าเราการันตีผลงานของเราให้ลูกค้าแบบซื้อรถกับอู่ของเราเนาะสบายใจได้เลยนะคะ เรื่องคุณภาพเรื่องราคาลูกค้านะคะ จ่ายเงินนะคะ คุ้มอ่าคุ้มเกินคุ้มค่ะกับเงินที่ลูกค้าจ่ายเนาะเพราะว่าเราเน้นงานให้ทุกจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน ทำกระบะทำสีทุกอย่างนะคะ ครบจบหมดที่นี่เลยนะคะ ลูกค้าอยากได้สเปคไหนแบบไหนนะคะ ยินดีจัดให้ตามต้องการนะคะ นึกถึง รถหกล้อดั้มสวยๆนะคะ คุณภาพเนาะ มาได้เลยนะคะ ที่อู่หลานกำนันสุดของเรานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ลูกค้าไม่มีวันหยุดนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมมาดูรถสวยๆ หรือจะมาดูงานของเราก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจซื้อรถหกล้อดั้มสักหนึ่งคันเนาะมาได้เลยนะคะ ยินดีมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ